ดาบ rare ตัวนี้พี่แจกฟรีๆนะครับได้ฟรีๆถาวรนะครับพร้อมกับของแถม30 Robux ฟรีๆในตัวนะครับใครอยากได้มาฟังกติกากันเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เนี่ยเราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blade Ball เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับแต่ว่าพิเศษมากกว่านั้นก็คือคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแจก ไก่นะครับไก่เบสบอลนะครับที่มีดาบ rare นะครับก็คือถ้าอัปเดตนี้นะครับอัปเดตเมื่อไหร่เนี่ยก็คือดาบ rare ตรงนี้จะเป็น item ที่ไม่มีขายอีกต่อไปนะก็คือจะเป็นของ rare เลยนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยพี่จะมาแจกฟรีๆเลยนะครับนี่ครับบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับใครที่ตามหาอยู่นะครับคลิปนี้พี่มาแจกฟรีๆครับกติกาเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่จะไปสุ่มนะครับแจก Robux ฟรีๆก่อนนะครับตามที่พี่บอกตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะนะครับให้คอมเมนต์ชื่อเล่นนะครับแล้วก็วงเล็บ BreeS Channel หรือว่าใส่แฮชแท็ก BreeS Channel ก็ได้นะครับใครที่อยากลุ้นรับ Robux ฟรีๆนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่ขอไปดูอัปเดต แบบเก่าๆก่อนนะครับก่อนที่จะอัปเดตใหม่เนาะก็คืออัปเดตคืนนี้แน่นอนนะครับเหลืออีก10ชั่วโมง นะครับนี่ครับอัปเดต in นะครับ10ชั่วโมงเท่านั้นก็คือน่าจะอัปเดตคืนนี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีน่าจะมีโค้ดใหม่เนาะเป็นโค้ดดาบใหม่นะครับเดี๋ยวพี่จะรีบมาอัปเดตให้แล้วกันในส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะว่ามีอะไรแบบเก่าบ้างแล้วก็แบบใหม่บ้างนะครับผมแบบใหม่ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยก็จะมีตรงนี้ ที่เราสามารถดู คู่ต่อสู้ข้างล่างที่กำลังรบกันอยู่ได้นั่นเองนะครับเห็นไหมเราดูได้ทุกคนเลยนะนี่ประมาณนี้ นะครับใครที่ตึงๆเราก็สามารถกดติดตามเขาได้นะครับนี่ครับกดติดตามดูการเล่นของเขาประมาณนี้นะครับส่วนวิธีการกลับก็ปุ่มด้านบนเหมือนเดิมครับปุ๊บแบบนี้นะครับนี่ครับนี่นะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้พี่ก็จะมาสอนวิธีการซื้อไก่ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เนี่ยเว็บเลสช็อปเขาอัปเดตทางด้านของไก่เบสบอลเงินหมื่นแล้วนะครับก็คือเหรียญ coin 10,000นั่นเองนะครับบอกเลยว่ามีอยู่จริงครับแล้วก็ได้รหัส 100% ไม่มีสุ่มนะครับนอกจากสุ่มของในตัวนั่นเองนะครับส่วนรหัสนี้นะครับรหัสที่พี่จะมาแจกเนี่ยก็คือจะมีทางด้านของดาบตัวนี้เลยนะครับนี่ครับดาบ rare นะนี่ครับ นี่ดาบ rare ตัวนี้ นะครับก็คือจะได้แบบนี้เลยฟรีๆเลยนะครับและที่สำคัญดาบนี้ไม่มีขายนะถ้าอัปเดตแล้วนะครับไม่มีขายในร้านค้านะครับตรงนี้จะไม่มีขายตรงนี้เลยนะครับตรงที่ หุ่นยืนอยู่ตรงนี้นะครับถ้าราคาปกติจะ250นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากได้ฟรีๆอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อเล่นนะครับแล้วก็ใส่แฮชแท็ก BreeS Channel หรือว่าวงเล็บ BreeS Channel ก็ได้นะครับผมเนาะ เดี๋ยวกติกาเดี๋ยวพี่บอกทีหลังแล้วกันมาเดี๋ยวพี่บอกตอนท้ายๆคลิปแล้วกันใครที่ดูจบก็จะรู้กติกาการได้รับรหัสนี้ฟรีๆนั่นเองมาตามพี่ไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอแจก Robux ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็เข้ามาในส่วน เว็บ YouTube Random Comment Picture เลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่นำลิงก์ YouTube ที่พี่ลงคลิปเมื่อวานเนาะนะครับตามที่พี่บอกไปว่าพี่จะเอาคอมเมนต์มาสุ่มแจกกันเองนะครับมีทั้งหมด 273 คอมเมนต์นะครับโอ้โหเกือบ300เลยนะครับมาคนที่จะได้ Robux ฟรีๆเนี่ยก็คือจะคอมเมนต์ชื่อเล่นแล้วก็วงเล็บ BreeS Channel หรือว่า #BreeS Channel ก็ได้นะมาเดี๋ยวพี่ขอสุ่มเลยแล้วกันนะครับมาดูซิว่าจะเป็นน้องคนไหนเป็นน้องต้นนะครับโอ้สุ่มทีเดียวออกเลยนะครับนี่ครับ เป็นน้องต้นนะครับแล้วก็ใส่วงเล็บ BreeS Channel ถูกต้องตามกติกานะครับให้น้องคนนี้เนี่ยแคป ช่อง YouTube ตัวเองนะครับที่ระบุว่าเป็นช่อง user ของตัวเองนะนี่ครับแล้วก็แคปหน้าจอตรงนี้ทักหาพี่ด่วนๆเลยนะครับภายใน1ชั่วโมงเท่านั้นเดี๋ยวพี่จะแจก Robux ฟรีๆนะครับจำนวน Robux เนี่ยทักมาได้เลยเดี๋ยวพี่จะบอกว่ากี่ Robux นั่นเองนะเพราะว่าเติมขั้นต่ำมัน100 Robux อยู่แล้วนะครับแปลว่าเองก็ได้100 Robux ฟรีๆอยู่แล้วนะครับอย่าลืมทักมาด้วยนะครับภายใน1ชั่วโมงเท่านั้นนะทีนี้สำหรับใครที่อยากได้ไก่เบสบอลนะครับนี่ครับไม่ใช่เบสบอล blade ball นะครับนี่ครับก็คือลิงก์เว็บเลสช็อปเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ เว็บนี้เขามีอะไรขายบ้างนะครับเดี๋ยวพี่จะพามาดูนะครับบอกเลยว่าถูกใจทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมนะครับนี่ครับอย่างแรกเนี่ยก็จะมีไก่ตันเผา V4 นะครับเมื่อวานเขาขายไก่ตัน9บาทหมดโคตรไวนะครับหรือว่าใครอยากได้ไก่ตัน29บาทได้รหัส 100% ก็สามารถมาซื้อได้นะครับแล้วก็จะมีไก่ตัน 3-5 หมัด 6 หมัด หรือว่าดาบคู่โอเด้งผลเสือในกล่องนะครับ โมจิตื่นครบทุก skill นะครับแล้วก็นี่ครับทีเด็ดครับตอนนี้หมดเป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นดาบเขียวดาบไฟนะหมดเรียบร้อยนะแต่ว่าที่เพิ่มมาใหม่นี่ครับ นะครับเป็นไก่ตันเงิน 10,000 coin ครับในราคา199 บาทนะครับซื้อปุ๊บได้รหัสเลยแล้วก็การันตี 10,000 coin ในตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับหรือว่ากดเข้าตัวนี้ก็ได้นะครับสำหรับ ไก่ตัน Roblox นะครับ Roblox เมด map blade ball นั่นเองนะครับเรากดเข้าไปเลยปุ๊บหนึ่งทีมันจะมีทุกอย่างเลยไหมแต่ว่าตอนนี้ดาบเขียวกับดาบไฟหมดเป็นที่เรียบร้อยนะบอกเลยว่าตอนนี้กำลังขาดตลาดนะตอนนี้นะครับใครที่ ยังไม่มีเนี่ย เข้ามาในเว็บนี้มีทุกอย่างครับหรือว่าจะเป็นดาบ rare นะครับที่พี่จะมาแจกวันนี้เห็นไหมราคาปกติ299เลยนะแต่ว่า ข้อดีคือเราได้ Robux แถมฟรีๆนะ30 Robux ฟรีๆเลย นะครับผม รหัสที่พี่จะแจกเหมือนกันนะครับมี Robux แถมฟรีๆเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ไก่ตันเงิน coin นะครับ 10,000 coin นั่นเองนะครับการันตีได้ 10,000 coin 100% นั่นเองใครที่อยากได้ก็ลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับเว็บเลสช็อปนะครับหรือว่าใครที่เป็นสายฟรีเนาะอยากได้โค้ดเครดิตฟรีๆนะครับกดตามเมาส์พี่ได้เลยนะครับนี่ครับก็สามารถนะครับดูในหน้าเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินเนี่ยเขาจะโพสต์แจกนั่นเองนะครับหรือว่าใครอยากได้ไก่ตันเผา V4 ฟรีๆนี่ครับกดเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับแจกฟรีไก่ตันเผา V4 นะครับก็กดเข้าไปได้เลยนะครับมันจะมีกิจกรรมอยู่หน้าเพจนะครับผมลิงก์เว็บเนี่ยเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับเดี๋ยวพี่ จะบอกกติกานะครับสำหรับวิธีการได้รับดาบตัวนี้นะครับเป็นดาบ rare แล้วกันนะครับดาบ rare ดาบ limited นะครับที่ไม่มีขายหลังจากอัปเดตตรงนี้นั่นเองนะครับถ้าอัปเดตใหม่เมื่อไหร่นะก็คือจะไม่มีขายเลยนะครับจะเปลี่ยนเป็นอีกดาบตัวต่อไปนั่นเองนะครับตอนนี้เดี๋ยวพี่เช็คก่อนนะว่ามีกี่ตัวละ อันนี้เป็นอันที่1อ๋ออันดับที่1อันดับที่2อันไหนอะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะดาบ rare อันนี้ดาบที่2อันนี้ดาบที่1หรือเปล่านี่ครับ ก็คือจะเป็นดาบ rare รุ่น limited นะครับก็คืออันนี้เป็นดาบ rare แรกเลยนะครับอันที่2เป็นอันนี้นี่ครับอันที่2จะเป็นนี้อันที่3เป็นอันที่3เป็นอะไรเอ่ยอันที่3เป็นเคียวครับนี่ครับ เคียวตัวนี้แล้วก็ที่4เป็นอันนี้อันที่5ล่าสุดก็จะเป็นอันนี้ครับที่พี่ถืออยู่เลยนี่ครับที่พี่จะมาแจกเนาะแล้วก็จะมี Robux ในตัว30 Robux นะนี่ครับ นะครับย้ำว่า ดาบ rare ตัวนี้พี่แจกฟรีๆนะครับได้ฟรีๆถาวรนะครับพร้อมกับของแถม30 Robux ฟรีๆในตัวนะครับใครอยากได้ มาฟังกติกากันเลยนะครับกติกาง่ายๆนะครับถ้าคลิปนี้ครบ 100,000 วิวภายในวันเดียวนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะสุ่มแจกใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นำรายชื่อที่น้องๆคอมเมนต์ไว้เนี่ยนะครับก็คือจะสุ่มแจกทั้ง2ครั้งเลยถ้าคนดูครบเนาะก็คือจะมีทางด้านของ Robux ฟรีๆนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของรหัสนะครับไก่เบสบอลนะครับที่มีดาบ rare แล้วก็จะมี Robux นะครับแถมไปฟรีๆ30 Robux นั่นเองนะครับใครที่อยากได้นะครับดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็ทำตามกติกากันด้วยนะครับผมก็คือมาแจกรอระหว่างอัปเดตเนาะนะครับระหว่างรออัปเดตน่าจะประมาณ 4-5 ทุ่มหรือเปล่านะครับหรือว่า เที่ยงคืนก็ไม่รู้นะครับต้องรอดูนะครับถ้าอัปเดตมาตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่จะรีบมาอัปเดตโค้ดให้นะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยพี่บอกเลยว่าโค้ดดาบใหม่ก็ต้องมาแน่นอนนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่เช็คโค้ดล่าสุดก่อนนะสำหรับโค้ดดาบล่าสุดเนาะแป๊บหนึ่งนะ โค้ดดาบล่าสุดก็จะเป็น W เดี๋ยวพี่เปลี่ยนภาษาก่อน W E E K นะครับแล้วก็เลข4นะครับนี่ครับ W E E K 4นะครับแล้วก็จากนั้นกดติ๊กถูกครับยังใส่ได้อยู่นะครับสำหรับดาบโค้ดฟรีเนาะแล้วก็กดมาที่ทักษะ skin แล้วก็กดมาที่ดาบตรงนี้มันจะอยู่ล่างสุดเลยนี่ครับ เป็น ดาบสีน้ำเงินที่เท่แบบนี้เลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับใครที่อยากได้ฟรีๆอย่าลืมทำตามกติกากันด้วยนะครับก็ เอาไว้เจอกันหลังอัปเดตแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ